อ้าวสวัสดีครับนี่จะพามาดูน้ำท่วม นี่ไม่ได้มาคนเดียวนะครับนี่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 
<laughs> อะไรน้ำจะมาท่วมอีกอ่ะ
นี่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 
อันนี้คือท่อระบายน้ำเขา
ทำอะไรที่อึง
อันนี้ทำเรือเรือ
ทำเรือเรืออะไรเรือใบไม้
เรือใบไม้
พาไปเที่ยวเลยดีวันนี้อยากไปเที่ยว
เที่ยวไหนอีกอะ
ในน้ำนี่เราพายล่องเรือกัน
ไม่ได้เอาเรือมา
เอาไปเดี๋ยวเดี๋ยวพระไม่รู้ว่าบังคับพาเลย
กำลังต่อเรืออยู่เนี่ย
ไปด้วยกันไปเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันเนาะ
โอ้เรือจม
ที่ดึงมาตรงนี้ก่อนดิ
ฮะ
ที่เอาเอาไปมามาตรงนี้หน่อยมาตรงนี้หน่อย
ทำไมอะโอ้โหกำลังสนุกเลยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว ผมเห็นตรงนี้ดิมันอะไรเนี่ย
โอ้ยอันนี้น้ำนี่น้ำในนาเขานี่เขาปล่อยน้ำออกสิ
เขาปล่อยน้ำออก ไม่ใช่น้ำป่านะ
น้ำฝนมันตกมาติดติดกันเลย
ใต้นี้มันเป็นท่อระบายน้ำใช่ไหม
ใช่ตรงนี้ท่อปุ๊บออกไปนู่นเลย
อันนี้เราอยู่หุบเขาอะไรมีบ้านคนไหมแถวนี้
นี่ไงนี่เดี๋ยวคุณคุณป้าเคยมองอยู่เมื่อกี้นี้
เอา มีบ้านคนอยู่เยอะเลยเหรอ
<laughs> เยอะ โอ้แต่ข้อเสียมันถนนเนี่ยเนี่ย
ถนนเป็นเป็นอะไรเขาเรียกหินคุก
หินคุกแต่มันลงลาดยางมันนิดเดียวนะ
กำลังจะพาไปไหนไปเที่ยวมาดูที่กัน
เอาดูหน่อยก็ได้ที่อ่ะ
ดูหน่อยเดียวแล้วที่เหลือไร้สาระดูล่องนงล่องน้ำกัน
เออดูร่องน้ำไปเรื่อยๆ
อ่าอันนี้
นั่นแหละ
เรารีวิวช่วงกันยาใช่ไหม
เอานั่นแหละหูที่อื่นนี่
สิ้นกันยา พี่น้ำมันน่าเล่นนะที่อื่นนะ
เออเนี่ยว่าจะ
ที่อื่นลงโดดเนี่ยโดดปุ๊บแล้วให้มันลอดท่อมา แล้วที่อื่นก็มาโผล่ตรงนี้
ไม่ ข้างในมันจะมีไม้หรือเปล่าไม่รู้
อ๋อกลัวไม่ได้ออกใช่ไหม
เออบางทีเขาเอาเอาอะไรนะตะข่ายดักไว้ตรงนี้จะเสร็จเลยละ
อ่าอันนี้น้ำไม่ได้ท่วม
เออ
เขาระบายน้ำอ่า
แม่นาเขาก็ยำแย่ดิ
นี่นี่นี่ นี่นี่เขาปล่อยน้ำออกไปแล้วน้ำก็ไหลออกไป
ปึ๊บไปโน่นออกโน่นไป
อ่า
เลาะถนนลาดยางมานู่น
ช่วงนี้ที่ไหนน้ำท่วมบ้างพี่
อ่าเฮ้ออย่าให้เอ่ยเลย
เกือบทุกจังหวัดแล้วมั้ง
อยุธยามาแล้ว
มาแล้ว
ลพบุรีก็แววแววมา
โดนแล้ว
อ่าอะไรนะนครสวรรค์แล้วเรื่องอะไรนะ
นครสวรรค์ชัยภูมิสุโขทัยโคราช
เออ
ภาคเหนือ
นั่นแหละ
โดนกันเยอะแล้วเนาะแต่ตรงนี้เราอยู่ที่ที่ไหนเนี่ย
เออลืมบอกไปไอ้อะไรนะห้วยกระเจา
ห้วยมาเจ้า
ห้วยกระเจา
ห้วยกระเจ้า
ห้วยกระเจา กาญจนบุรี
กาญจนบุรีโอ้ยเอาของไกลๆมาขายอีกแล้ว
อ่า จากเซ็นทรัลเวสเกตเนี่ยออกจากกรุงเทพมาเนี่ยประมาณร้อยร้อยยี่สิบได้นะ
ร้อยยี่สิบกิโลเอาง่ายๆแปลงนี้มันอยู่ติดอำเภออู่ทองสุพรรณ
อ่า เออเพราะว่าเราไม่ต้องเข้าอู่ทองเราเลี้ยวมานี่เลยเส้นบ่อพลอยอ่ะ
อ่า บ่อพลอยนะบ่อพลอยกาญนะนะ
อ่า
อีกตั้งไกลกว่าจะถึงกาญเพื่อนพูดง่ายๆมันใกล้กรุงเทพ
อุ้ยการนี่อีกตั้งเจ็ดสิบกว่าโลมั้ง
อ่ามันไม่ไกลมันอยู่ติดสุพรรณพูดง่ายแปลงนี้ที่เราจะพามาเที่ยวมาเยี่ยมมาชมมาสังสรรค์มาเฮฮามาปาร์ตี้มาไร้สาระเนี่ย
เออ อ่ะ
มันอยู่ที่ไหน มันมันมันอยู่อำเภออะไรตำบลอะไรอยู่ใกล้อะไร
อันเนี้ย ใกล้วัดสะลงเรือ
วัดสะลงเรือ
โอ้โหเรือหงส์นี่ใหญ่นะ
ท่านอยากรู้อยู่ตรงไหนก็ไป search Google ดู
อ่าแล้วก็พุทธจารย์โตพรหมรังสีเนี่ยปั้นโอ้โหสวยใหญ่
องค์ใหญ่เลย
อ่า
อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะวัดสะลงเรือ
วัดสะลงเรือ
อำเภอห้วยกระเจา
อ่า
จังหวัดอะไรนะ
กาญจนบุรี
กาญจนบุรีห่างจากแปลงนี้กี่กิโล
ห้วยไอ้วัดสะลงเรือในห่างประมาณหนึ่งกิโลเศษนิดๆอ่ะ
จากนี่นะแสดงว่าไม่ไกลมาก
เส้นนี้ก็ได้
อ่า
อ่ะ
มันมาได้หลายทาง
เออหรือจะออกเส้นลาดยางเอาไปแต่มันอ้อมหน่อยอันนั้นน่ะ
อ่าแปลงนี้ถมแล้วเหรอ
แต่นี่ไงเท่าถนนเลยไหม
อันนี้นะ
นี่เลย
แถวนี้มันมีกี่แปลงที่ขายเนี่ย
มีทั้งหมดเก้าแปลง
ขายไม่ได้อะดิ
เอานิ้วหายไปไหนนิ้ว
เหลือตั้งเก้าแปลง
เหลือสองแปลง
เหลือสองแปลงเอาที่เหลือขายไปแล้ว
เออ ขายไปหมดแล้วโอนไปแล้วมา
เฮ้ยเดี๋ยว
อันนี้
อะไรอะ
อันนี้ก็ เอฟ ซี เอฟ ซี
เอฟ ซี เอามาหาที่ดึง
อืมเอฟซี ของผมเลยโดยเฉพาะเลยเนี่ย
อ๋อแต่ทำไมมันไม่มาหมามันมันมันเมินที่อึ่งอะหมาไม่มองนี่
หมายังเมินหมายังเมินนะ
เหลือสองแปลง
เหลือสองแปลง
แปลงละสองงาน
เออแปลงละสองงาน
ขายเท่าไหร่
แปลงละสองแสนเก้า
สองแสนเก้าถมแล้ว
อ่า
ถมเท่าถนนเลยใช่ไหม
นั่น ถมท่อถนนแต่ท่านอาจจะมาถมอีกหน่อยก็ได้เพราะต่อไปเขาอาจจะทำลาดยางหรือคอนกรีตขึ้นมา
อ่าให้มันสูง นี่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 เหมือนอันนี้นี่เห็นไหม
เออ
อันนี้เขาขุดบ่อแล้วเขาก็มาถม
นี่แหละ เออ
นี่ก็ไม่ใช่น้ำท่วมนะ
นี่
มันเป็นบ่อ
บ่อเขาแล้วกันมันมีน้ำในนาไง
เออ น้ำมันเต็มปิบๆแค่นั้นเอง
เออเขาทำนาแล้วเต็มบ่อแล้วเอาออกบ้างเหอะ
อ่า
เดี๋ยวข้าวจะตาย
อันนั้นภูเขาใช่ไหมทึ่ง
นั่นน่ะทิวเขาเลยมาดูตรงนี้ก็เห็นนี่นี่
ทิวเขามาเลย ภูเขาล้อมรอบเลย
เออ
ห่างจากลาดยางกี่กี่กี่เมตร
ลงมาประมาณไม่เกินสามสิบเมตรเอา
คุดแดงด้วย
คุดแดงที
อ่าไหนพาไปชมหน่อยดิ
เออ
เหลือเท่าไหร่นะสองแปลงแปลงละสองงานงานอ่าสองงานนี่ขายเท่าไหร่นะสองแสนเก้า
สองแปลง อ่า
อ่าเดี๋ยวเราไปดูกัน
ทีแรก ทำป้ายมาเขียนว่าสองงานเขาไปเขียนสองร้อยตารางวาเลยงงเลยสิ
อ๋อมันก็เหมือนกันแหละ
เหรอ
เหมือนกัน
<laughs> อ๋อเหมือนกัน
หนึ่งไร่มีสี่งานงานหนึ่งมีหนึ่งร้อยตารางวา
อ๋อ
เออ
ก็ยังเถียงกับไอ้หลานยศอยู่วันนั้นเฮ้ยมันสองสองร้อยตารางวาหลานยศบอกไอ้สองงาน
อ้าวคนละเรื่องกันเลยแต่จริงคือเรื่องเดียวกัน
เออ เรื่องเดียวกันนี่เนี่ยแกล้งมัน
อ่าเห็นไหมช่องเราดีแฝงสาระ เมื่อได้สาระแล้วก็ได้ตัวเลขไปด้วย
อ่า
เอาไปตีกันแล้วกัน
นี่นี่ผมใช้ แปลงนี้เลยนี่นี่นี่
ไหน
แปลงนี้จะได้ต้นไม้ต้นประดู
มันมันมันกว้างเท่าไหร่ที่
กว้างเนี่ยอยู่เกือบเกือบยี่สิบเมตรนะ
กว้างยี่สิบเมตรจากตรงนู้นมาถึงตรงนี้
อ่า อ่าเนี่ย
อ่าแล้วลึกลงไปล่ะ
สี่สิบกว่าเมตรได้
สี่สิบเมตร
อ่า
ไอ้แปลงนี้เนี่ยแปลงที่มีป้ายเลยใช่ไหม
แปลงที่ป้ายหนึ่งละ
ได้อะไรบ้างต้นได้ต้นอะไรบ้าง
ต้นประดู
ตรงกลางเนี่ยนะ
หนึ่งสองสามอ่าหนึ่งสี่ห้าทั้งหมดห้าต้น
ต้นประดูห้าต้น
อ่า
แล้วก็
ป้ายนี้แถม
ฮะปลายในแถม
แถมเลย
มีแปลงเดียวเหลือ
เพราะว่ามันเหลือสองแปลงไง
แปลงนี้กับแปลงไหน
เนี่ยเหลือเลยไปหน่อยหนึ่ง
นี้กับนี้ติดกันเอาบางคนอยากบอกได้อยากได้หนึ่งไร่ก็เอาไปเลยดิ
อ่า เออแจ๋วเลย
ใช่ไหม
เป็นผืนสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยไอ้สี่เหลี่ยมจัตุรัสเลย
อ่า แต่มันคนละโฉนดกันอันนี้ก็สองงานอันนู้นก็สองงาน
อ่า
ไปดูตรงกลางหน่อยได้ไหมที่
ได้
เดี๋ยวพาไปดูลาดยางได้ไหม
ไปจะไปไหนก่อน
เอาไปดูตรงกลางก่อน
ดูตรงกลางก่อน
พอดูตรงกลางเสร็จปุ๊บก็ไปดูลาดยางแต่ก่อนจะไปดูลาดยางนี่ดูหมาก่อนได้ไหม
อ่า หมาสามตัวตอนเนี้ย
แถมไหม
ผมว่าไม่น่าแถมแล้วของคุณป้าแกเมื่อกี้ก็ยังชะเง้ออยู่
เอา นึกว่าแถมมาดิ
เฮ้ยเห็น
ซื้อที่แถมหมาเอาไหม
ไม่ก็เห็นผมมาก็นึกว่าตัวกินหมาหรือเปล่า
อ๋อเลยรีบเรียกหมาเก็บ
เออ
แต่หมามันทีมันก็ไม่ไปอะเนาะ
ไปไปมันมาล่มมันล่มมัน
มัน เหมือนเอ๊ะพวกเดียวกันเปล่า
เออ
อะไรเงี้ยมาดูใช่ไหม
นั่นแหละ <laughs> อย่าทักกูนะ
ทักกัน <laughs> กระโดดกัดเลย
<laughs>
ไหนไฟฟ้าประปามันอยู่ตรงไหนที่
ไฟฟ้าประปาก็อยู่ในบ้านเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอหันก่อน
ดึงมา เออดึงมาประมาณสักหนึ่งร้อยร้อยกว่าเมตรอะ
แถวนี้บ้านมีประมาณกี่หลังคร่าว
ละแวกตรงนี้นะ
ๆคร่าวๆเฉย
สามสามสิบได้ประมาณสามสิบ
สามสิบหลังได้
ออกไปเลี้ยวขวาไปวัดสระลงเรือเป็นแถวเลยบ้าน
อ๋อ แสดงว่ามีเพื่อน ที่มันเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปดูหน่อยมันทะเลาะกันอะไร
มี มันทะเลาะกันมันแย่งกันมันบอกล่มเมื่อเช้ายังอยู่เลย
เอ้าอ๋อแต่มันแย่งที่กัน
แย่งทีกันนอน
อ๋อไอ้นี่มันหมาหมูป่ะ
ไม่หมู่แล้วเริ่มจะแยกแล้ว
เดียวเดียวใช่ไหม
<laughs> เดียวเดียวแล้ว
ทำไมมันสีเหมือนกันหมดล่ะ
เป็นครอบครัวเดียวกัน
อ๋อพี่น้องกัน
พี่น้องกัน
พี่น้องกันก็ทะเลาะกันอีกแล้ว
นี่นี่ตัวนั้นนั่นนั่นเห็นเหมือนกันได้เลย
ขาวบนขาวอะไรขาวดำ
ขาวดำ
มีตัวนั้นอันเดียวแหกคอกขาวน้ำตาล
แหกคอกมา มันได้แฟนฝรั่ง
เป็นฝรั่งใช่ไหมคนละพ่อกันใช่ไหม
อ่า คนละพ่อกันแต่แม่เดียวกันอ่าโอ้โหรู้จัก
แม่เดียวกัน เรารู้ขนาดนั้นเลย ไป
อันนี้นี่
ดินที่เขาถมเนี่ยมันเป็นดินร่วนปนทรายนะ
ร่วนเป็นทราย
อ่าดินเดิมๆมันคือส่วนใหญ่ก็เป็นดินร่วนแต่มีทรายบ้าง
ดิน อ่าเป็นดินท้องนาเลยอันอันเก่านะมันจะเนี่ยเดี๋ยวไปดูข้างหลังมีนา
อ่าไปไปไป
เออ
ก็คือง่ายๆสี่สิบคูณยี่สิบ
อ่าประมาณนั้น
อ่า เดี๋ยวผมหมุนตัวนี้นึงที่นิดนึง
เอาหมุนไปเถอะหมุนให้รอบไปเวียนหัวไป
ให้ให้ท่านผู้ชมได้ดูภูเขาไง
อ๋อ
จริงๆมันมีบ้านคนเยอะนะแต่เพียงแค่ว่าหน้าฝนเนี่ยหญ้ามันจะขึ้นรก
ใช่
สูงทุ่มหัวเลยบางทีมันก็มองไม่เห็นนะนะ
เนี่ยอยากจะเมาใช่ไหมน่ะหมุนให้เมาใช่ไหม
ไม่ไม่เห็นหมามันเห่าไง
อ๋อ
เหมือนมันพูดแข่งกับทิศอึ่งอะ
เรื่องเรื่องคือระแวง
อ่า
มันย่องมาตอนไหนไม่เรามันมันไม่รู้จักเรา
แมปขาเขาให้อะนะ
<laughs> นี่อ่าหนึ่งหนึ่งแปลงนะ
จากตรงนี้
อ่า
ไปสู่ตรงนู้น
อ่าหนึ่งแปลง
อ่าข้างหลังเป็นยังไงที่
เป็นทั้งนาทั้งนาสิ
เอางี้ปลูกบ้านเราก็ชมนาคนอื่นได้เลยดิ
เขาให้ชมฟรีๆ
เสียตังค์ไหม
ไม่เสีย
ไหนไหนมันอยู่ยังไง
เห็นไหม นี่นี่นึกสมัยก่อนเนาะ น้ำขนาดนี้นะปักเบ็ดอ่ะเนาะ
อ่า
เกี่ยว
น้ำอันเนี้ยที่เราเห็นก็คือเขาปล่อยน้ำมา
จากเมื่อกี้นี่แหละ
อ่าแต่มันไม่ท่วมหรอก
เออมันก็ไหลลงไปโน่น
น้ำ มันเป็นทุ่งกว้างๆ
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นไม่ท่วมก็คือไม่ท่วมท่วมก็คือท่วม
ใช่
ตอนนี้หลายๆจังหวัดก็ท่วมกันอยู่อะนะ
เออ
สูงเป็นเมตรมั้งเนี่ยที่ถมมานะ
ใช่ครับ เนี่ย วันนั้นที่มาที่เขายังไม่ได้ทำนาผมลงไปประมาณนี้เนี่ยแค่คอผมอะ
สูงเยอะอ่ะอดีตมันก็คือที่ที่เป็นท้องนาอย่างนี้แหละเขามาถม
ใช่ใช่
อ่า นี่นี่คือแต่จริงๆถ้าเราตัดหญ้านี่จะสวยมากนะ
สวย
แต่นี้ฝนมันตกมันเยอะมันตัดไม่ไหว
มา
ที่ผมพาไปดูลาดยางหน่อยดิ
ได้ โอ้แปลงนี้ก็ได้ต้นสะเดาเนี่ยเนี่ยเนาะ
ไกลไหมเนี่ย มาแปลงนี้ก็แถมต้นสะเดาอีกต้นหนึ่ง
เออ แจ๋วเลย
เรียกมอเตอร์ไซค์รับจ้างไหม
ทำไมอ่ะ
ไปดูถนนเนี่ย
เดินไปก็ได้สามสิบกว่าเมตรเนี่ย
โอ้สามสิบกว่าเมตรนี่ใช้เวลานานไหมเนี่ย
โอ้โหประมาณไม่เกินห้านาที
เก้าละเมตรโดยเฉลี่ย
พอเราเดินไปนี่ก็คุยกันไปแบบ
ก็คือเราไม่ได้เน้นมุ่งแต่การขายไงเราเน้นให้ชมบรรยากาศบรรยากาศบางคนบอกโอ้ยไร่หนึ่งตั้งสองแสนกว่างานสองแสนกว่าแถวบ้านฉันขายไร่ละแสนกว่าบาทเอง
อ่า มีนะเอาปะล่ะของผมมีนะ
ก็มีเหมือนเดิม
อ่า แต่มันจะเข้าไปเนี่ยเลยเลยบ่อพลอยไปหน่อยจะในภูเขาเลยนะ
ได้ข่าวว่าซื้อทีต้องสิบไร่ด้วย
ไม่ใช่สิบไร่ที่แปลงนั้นเป็นร้อยไร่เลยนะ
เป็นร้อยไร่
ครับ
ถูกๆก็มีแต่เพียงท่านก็ต้องดูต้องก็ต้องมาเลือกเอาอะเนาะ
อ่า แต่เขาไม่ได้แบ่งขายแบบนี้ไง
อ่านี่มันแบ่งแล้วมันถมแล้ว
เออ
ถมเนี่ยค่าเพราะค่าถมเนี่ย จะเป็นคิดเป็นไร่นี่ก็เป็นแสนกว่าแล้วนะ
ใช่สิ
แสนห้าแสนหกนะเป็นไร่อะ
เออแล้วเดินนี้ด้วยทางนี้ลอยน้ำมันในไงตอนที่ฝนตกอ่ะ มันจะไหล
ที่ถ้าเกิดน้ำไหลตรงเงี้ยน้ำนี่ถึงลงเป็นเกือกกิ้งได้ไหม
โอ้โห
แถเขาเรียกอะไรนะแบบปลาหมออ่ะ
ไปหมอแท็ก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 นะ
อ่าได้ไหม
โอ้โหแจ๋วสิ
อ่าสร้างรอยไงสร้างรอยไว้
กันกันคนมาไอ้นั่นไง
ก็เหมือนหมาเวลาไปไหนมันก็ฉี่ใช่ไหม
เออ
ที่เวลาไปไหนเจอที่แฉะก็แถอย่างเงี้ยสร้างเอกลักษณ์ให้กับตัวเองไง
เออ เออดีเหมือนกันเนาะ
คนอื่นเขาจะมาเขาจะได้จำได้
เออ โอ้
แต่ละเรื่องเนาะ
เอาแต่สิ่ง สิ่งที่มันสะอาดสะอาดต้องไม่ได้เหรอ
ไม่มีไม่มีไม่มีสิ่งดีๆที่ช่องอื่นเขามีแบบช่องเราไม่ค่อยมี
อ่า
ข้อเสียก็คือ ถนนมันจะไม่ดีน้อยนึงนิดนึง
เนี่ยหน่อยเดียว
เนี่ยน้ำมันหลากจริงๆอ่ะ
ปึ๊บ
เราไม่ต้องให้ท่านเห็นก็ได้ แต่ท่านเราให้ท่านเห็นไงเพื่อท่านจะได้รู้ว่ามันเป็นอย่างนี้
เอ้า อ่า
รับได้ไหมน้ำมันไหลหลากคือน้ำไหลหลากในฝนตกมันธรรมดา
ใช่
อ่าเวลาเกษตรกรปลูกนู่นปลูกนี่มันก็ท่วมอย่างนี้
อ่า
จริงๆเนี่ยภาพตรงนี้เราไม่ต้องเห็นเราสร้างภาพเฮ้ยโหสวยงามแต่จริงเราอยากให้ท่านเห็น
แล้ว เราจะถ่ายทำแค่ข้างในนี้ก็ได้
อ่าอยากให้เห็นสภาพเดิมๆเนี่ยถนนอย่างเงี้ยรับได้ไหม
อ่า อ่า
อ่าแต่มันมาไม่เยอะ หน่อยเดียว
ได้ข่าวว่าจะทำเป็นอะไรนะคอนกรีตนะผมได้ข่าวนะ
อ่า นี่นี่ดูรถนะดูรถที่
อ้าวไปโบกไหม
ถ้าทันก็เอาดิ
เราจะไปห้วยกระเจากันด้วย นี่ห้วยกระเจาก็สิบกิโลเองนะ
จากเนี้ยนะ
อ่า
ไปตลาดห้วยกระเจาโรงพยาบาล
อ่า
อะไรเงี้ยสิบกว่ากิโล
ประมาณสิบกว่ากิโล
ถนนเนี่ยจริงๆมันไม่ได้เละ เขาเพิ่งมาหวังท่อ
ไม่ได้เลย ฝังท่อสิเนี่ยเอาน้ำออกเนี่ย
นี่นี่นี่ นี่เห็นไหมเพื่อระบายน้ำ
ช่วยกันระบายไป
อ่าเห็นไหม
เออ
เขาเพิ่งทำได้ไม่ไม่กี่วันซึ่งจริงๆยังมันไม่ได้เละนี่นี่
ใช่ครับ
เราให้เห็นเลยนี่นี่มันเลยเป็นแอ่งอยู่หน่อยนึงตรงนี้
เออ นี่ท่อประปานะ เนี่ย
เขาประปามาหาหน้าที่ไง
นี่ไปนู่นเลยแนบเลย
ไฟฟ้าไฟฟ้าอยู่มุม
อ่า
เจ็ดคนเนี่ยเดี๋ยวอนาคตเขาก็จะมาปลูกบ้านแล้ว
ใช่
ตอนนี้ก็ซื้อทิ้งไว้ก่อน พอเขาเก็บเงินสองขยักอะนะ
อ่ะซื้อที่แล้วเก็บสักพักก็มาปลูกบ้าน
อ่าอันนี้เราคุยแบบตรงๆเลย
อ่า
นี่น้ำมันไปไหนที่ถึงมันก็หลากไปตามนา
ลากไปเลยเนี่ยมันตามถนนเนี่ยถนนลาดยางมันจะไปนู่นนะนู่นนะเห็นป่ะ
อ่า
ไปทางแท้งน้ำมันวะ
ก็ไหลของมันไป
เออ
ไปไปดูลาดยางกันหน่อย
สี่สี่เลนเส้นไอ อะไรนะ
อู่ทอง
อู่ทองไอ้บ่อพลอยอ่ะ
อุทองอะไรอู่ทองสุพรรณ อะไรเลาขวัญ
อ่า
ห้วยกระเจา
เนี่ยเส้น
มาถึงก็หมด
สี่เลนเนี่ยอีกหน่อยเดียวถึงแล้ว
นี่ถึงแล้วใช่ไหมเนี่ยลาดยางเนี่ย
นี่ไง
เอาลงลาดยางมาหน่อยเดียว
ผมว่าประมาณสักสามสิบเมตรได้นะสามสิบเมตร
สามสิบเมตรก็แปลงแรกของเราก็เลยไปนิดนึงก็เต็มที่ก็ห้าสิบเมตร
อ่า เออใช่ใช่
เดี๋ยวขึ้นไปนี่มีภูเขาด้วยนะ
โอ้โหตรงนี้เห็นสบายๆเลย
ถ้าบางคนบอกเฮ้ยฉันอยากซื้อที่ที่มีภูเขานี่เราขุดภูเขานี่ไปขายได้ไหม
ไม่ได้แล้วเขานี่มันเกิดมาโดยโอ้โหตั้งหลายร้อยสิบหลายร้อยปีว่างั้นเถอะ
ระหว่างภูเขากับที่อื่นนี้อะไรเกิดก่อนกัน
ภูเขาที่ครับ
ภูเขานะ
อืม
หลายคนถามมาผมก็ไม่รู้จะตอบยังไงใครแก่กว่ากัน
คือ เออจะถามประมาณนั้นแหละ
อ่าก็เลยงงที่จริงจำทิศทางได้ไหม
นี่นี่ดูตะวันตกมันจะตรงนี้นะ
ตะวันตกอยู่ตรงนี้
อ่าตะวันออกอย่างนี้
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนผมให้ดูภูเขากันที่อื่นแป๊บนึงค้างไว้ทำมือเมื่อกี้ค้างไว้
โอ้โหเริ่มจะร้อนแล้วเนี่ย
ค้างแป๊บนึงครับแป๊บนึง
อ่า
นี่ผมให้ดูภูเขาก่อนเห็นไหม
อ่า
ภูเขาจะรอบเลย
อธิบายไวๆหน่อยดิ
ร้อนใช่ไหม
<laughs> ร้อนแล้ว
นี่ลาดยางคือสองเลนใช่ไหม
อ่าตอนนี้สองเลนออกไป
สองเลนแล้วมีหลายทางด้วย
ออกไปประมาณกิโลครึ่งถึงสี่เลน
ถึงสี่เลนเลยกิโลครึ่ง
อ่า ประมาณนั้น
เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะเป็นวิถีชีวิตแบบนี้บ้านๆ
ใช่
อ่าแล้วเข้าไปนี่นี่เห็นไหมเห็นป้ายไหมที่
นั่นน่ะ
สี่สิบห้าสิบเมตรจากตรงนั้นไปถึงป้ายอะนะ
ใช่
เอาแล้วอะไรล่ะเนี่ย
เดี๋ยวตามมาดูไงเดี๋ยวก็ช่องนี้ก็ถ่ายทำ
ไอ้ตัวนี้ใช่ เอฟซี ไหม
น่าจะใช่ตัวนี้นะ
ผู้ตัวเมีย
อันนี้จะผู้
ตัวผู้ใช่ไหม
เห็นไหม
แล้วทำไมมันมามันไม่ตามไม่มองหน้าที่อื่นอ่ะ
<laughs> เขาบอกว่ามันมันไม่ยังไม่ค่อยดังถ้าแมวมองมันจะดัง
อ๋อนี่หมามองหมาเมิน
หมามองหมาเหมือน
ก็เลยไม่ค่อยดัง
เออ
อ่า ผมว่ามันก็โอเคสำหรับคนที่หาที่ต้องการปลูกบ้าน
อ่ะ
แล้วก็น้ำไม่ท่วมเอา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 พี่อึ้งพี่อึ้ง
อ่าครับครับเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวอธิบายเขาฟังก่อน
คุยดิเคลียร์ดิ
<laughs> เออจะมาถามอะไรตอนนี้ล่ะ
เมื่อกี้มันคุยที่อื่นใช่ไหม
ใช่ เออคุยกับหมารู้เรื่องเลยนี่
แย่งแย่งซีนเลยนะเนี่ย
แย่งซีน
เฮ้ยปกติผมเคยเห็นเนี่ยคนคุยกับวัวเคยเห็นไหม
เออ
น่ะ
มันมาบอกว่าเคยเห็นเหมือนกัน
อ๋อนี่ถึงคุยกับหมา
อ่า อ่า
ผมว่ามันหอนเลยนะ
เอ้ยพอก่อนเดี๋ยวจะทำงานแป๊บนึง
พี่ดึง มันเห็นพี่ดึงหอนฮะ
<laughs>
ไม่คุยแล้วอะไรอย่างเงี้ยหอนแล้ว
เออเอ๊ะ
สงสัย อันนี้ใครใครใครช่วยคอมเมนต์ตรงนี้มาหน่อยดีกว่าไหม
เออว่าหมามันทำมันยังไง
มันมาคุยอะไรที่อึ่ง
อ่า
อาหมาว่ายังไง นะ
อ่าโอเคครับ <laughs> จบคลิปแค่นี้เลย
ไปไปไปเข้าไปข้างในเถอะ
เออ
ไปสถานการณ์ไม่ค่อยดีแล้วหมา
เออ
หอนที่อึ่งนี่
พอเดี๋ยวทำงานก่อนครับ
โอ้ถ้ามากลางคืนทำไงเนี่ย
โอ้โหผมไปนะก็คนแรกแล้ว
ก่อนนี้มันจะหอนที่
ใช่
ดาเนี่ยวิ่งเลยใช่ไหม
โอ้โห
โอ้โห มีมีรถด้วยที่อึ่ง เดี๋ยวให้รถไปก่อน ไป มันมีชื่อไหมที่อึ่งตัวนี้
ไม่ไม่ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักใช่ไหม
อ่า
อ่านี่เห็นไหมเข้ามาหน่อยเดียว ไอ้ธงชมพูชมพูนี่ก็คือแปลงที่เราขายไปแล้วเจ็ดแปลงเหลือสองแปลง
ใช่ ใช่
สูงกว่าระดับน้ำทะเลสักกี่เมตรที่
ตรงนี้ ที่วัดเขานั้นมันอยู่ที่หกสิบเมตรนะ
หกสิบเมตร
อ่า
จริงๆก็คือก็ พูดง่ายๆว่าถ้าตามที่หลายๆคนวิตกกังวลกันคือถ้าน้ำทะเลท่วม แถวภาคกลางแถวกรุงเทพอะไรตรงนี้ก็ยังยังยังรอดอยู่
ยังยังยังรอดอยู่
อ่าแต่มันคงไม่ท่วมหรอก
ถ้า
นะมันมันก็ไม่แน่นะแต่มันคงไม่ท่วมหรอก
ถ้าเออปล่อยมันเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะระบายออกไปหมดเนี่ย
มันธรรมดาฝนตกหลายหลากแล้วก็ฝนมันตกเกือบทุกวันช่วงนี้พายุเข้าไง
อ่า อันนี้ถ้ามีคนมาติดต่อแบบต่างชาติผมไม่ขายให้นะ
อ้าวทำไมอะ
พื้นที่ประเทศไทยไปขายให้ต่างชาติทำไมอ่ะ
เราไม่เอาเราไม่ยุ่งเลยเราขายเฉพาะคนไทยเอางี้ถ้ามีคนบอกว่าโอ้โหนี่มันยิงเว้ยมันจองหองจะขายที่ยังเลือกขายอีก
อ่า ใช่ เรา เอาเราไม่ได้ยิงถ้าท่านเป็นคนไทยสัญชาติไทยแล้วโอเค
อ่าตอนนี้มันจะมีมีนโยบายมีกฎหมายอะไรออกมาว่าสามารถต่างขายต่างชาติได้
เออ อ่า
ก็เราไม่สนเราไม่เราไม่ขายอ่ะ
อ่า
เราขายเฉพาะคนไทย
ใครจะขายไปซื้อเอาที่นั่น
อ่าเราเราชัดเจนเราไม่ขาย
เออ
เราขายเฉพาะคนที่เป็นคนไทยเท่านั้นอ่ะนะ
ครับ
ชัดเจน บางทีเราคนเราก็ต้องมีอุดมการณ์มีจุดยืนกันบ้างอะนะ
ใช่ครับ เห็นหน้าตาอย่างนี้ก็เอาเอาจริงเอาจังกันนะ
อ่า
เออ
โหดร้ายเหมือนกันนะหมายังหอนนะคิดดู
เออ <laughs> เออโอ้ขอล่มเนี่ยหน่อยกันเนาะ
ก็เดี๋ยวเราก็ส่งท่านผู้ชมตรงนี้เพราะว่านานไปเดี๋ยวท่านผู้ชมจะรำคาญเรา
อ่าอ่ะง่ายๆแปลงละสองร้อยตารางวาหรือสองงานเนี่ยมีอยู่สองแปลง
อ่า สองแปลง
อ่า
สองแสนเก้า
แปลงละสองแสนเก้า
อารังวัดแล้ว
รางวัดแล้ว
ค่าโอนฟรี
อ่ะ
ถ้ามาแล้วต่อเลยสักสองล้าน
เอ้ยสองแสนเหรอ
ไอ้สองสองแสนได้ไหม
ผมไม่ต้องมาแล้วครับ อันนี้ก็สุดๆแล้วถมด้วยล่ะ
ราคาเขา อ่า
เออ
ผมนี่ก็หมดเกือบแสนแล้วนะ
ใช่
ถ้าไร่หนึ่งมันแสนห้าแสนหกอ่ะ
อ่ะ
ครึ่งหนึ่งหารสองก็แปดเก้าหมื่นแล้วอ่ะ
แล้วก็ แล้วก็อะไรนะ ถมแล้วแล้วก็มีประปาผ่านหน้าที่เออ
อ่าไฟฟ้าอยู่ตรงนี้เอง
เออแล้วถนน
ท่านมาปลูกบ้านเขาขอท่านเขาก็เดินให้แล้ว
ใช่
ก็ ถ้าสนใจยังไงก็นัดหมายล่วงหน้าที่หนึ่งหนึ่งวัน
วันเดียวก็พอ
เจอที่ไหนเจอที่ไหน
นี่เลยที่บอกไว้วัด
วัดสระลงเรือ
สะรงเรือ
อำเภอห้วยกระเจา
อ่า
กาญจนบุรี มาได้ตั้งแต่หนึ่งทุ่มถึงหกโมงเช้า
เฮ้ยมา หกเอาถึงนี่สักสิบโมงสิ
สิบโมงเช้าประมาณนั้นถึงเที่ยงอะไรอย่างนี้นะ
เออ ถึงเออ
อ่ะมาเอากลางวันแล้วกันเพราะถ้ามากลางคืนก็จะเห็นสภาพเมื่อกี้
กลางวันเถอะ อ่า
เดี๋ยวหมาหอน
หมาหอน
อ่าที่เรานี่ไม่ไม่ไม่รับพาดูกลางคืนนะ
ไม่ไม่รับ
อ่าเราเราไม่ใช่รายการอะไรพวกอวดผีจะมานัดสี่ห้าทุ่มที่อึ่งมารับที่วัดนู้นวัดนี้ตรงป่าช้าตรงหลังเมงนี้ไม่เอา
อ่า ไม่เอา
อ่าเพราะเราก็กลัวผี
ใช่
อ่า
ไม่รู้ว่าผีกลัวเราหรือเรากลัวผี
อ่าเห็นอย่างนี้อย่าคิดว่าที่เรานี่ใจกล้าหน้าด้านไม่ใช่นะ
อ่า ถ้าอยากให้คืนหมาหอนก็ต้องเป็นคล้ายๆวันเลือกตั้งอะไรเงี้ยประมาณนั้นแต่ก็คืนหมาหอนแล้วคืนนี้ได้แน่ๆแล้ว
อ่า
มี
มีด้วย
<laughs> เคยเห็นแต่เราไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับเขาก็ปล่อยเขาไปเออทางเขา
อ๋อ อ่าไม่ยุ่งทางเขาทางเขา อ่ะก็ฝากไว้ท่านผู้ชมแค่นี้ว่าแต่รับประกันได้ว่าแปลงนี้น้ำไม่ท่วม
เราก็ทำหากินเรา น้ำไม่ท่วม
เรากล้าโชว์น้ำได้ทั้งหมด
อ่า
น้ำมันไหลหลากไม่ใช่น้ำป่าด้วยน้ำฝน
น้ำฝนครับ
เพราะแถวนี้มันมันมีภูเขาก็จริงแต่มันเป็นภูเขาแบบไม่ใช่สลับซับซ้อน
อ่า
ลูกเดียวๆอ่าธรรมดาที่ไหนก็เป็นบ้านผมก็เป็น
ตกมาสามสิบวันติดๆกันอย่างนี้เนี่ย อ่า ใช่
บ้านที่อื่นถ้าท่วมนี่ประมาณไหนหกสี่เอ้ยปีอะไรนะห้าสี่เท่าไหร่
ห้าสี่ ห้าสี่นี่เลย
ที่คอ
ครับ
อ่าบ้านผมก็พอๆกันแหละ
พอๆกันเนี่ย
อ่าเพราะฉะนั้นเราเอาข้อมูลจริงๆมาคุยกันตรงนี้
ผมไม่เคยติดต่อ
อ่าแถวนี้มันไม่ท่วม
อ่ะ ก็สุดท้ายก็ขอฝากไว้ด้วยฝากพิจารณาเป็นพิเศษแปลงสองแปลงนี้
อ่า
เพราะมันใกล้จะหมดแล้วไง
ซื้อแล้วเอาโฉนดกลับบ้านเลยป่ะ
เอาสิเอากลับบ้านเลยโฉนดคุดแดงเนี่ย
ซื้อ ขี้เกียจเก็บไว้ให้
ผมไม่เอาแล้ว
ซื้อปุ๊บโอนปั๊บจ่ายเงินปุ๊บเอากลับไปเลย
เออ
อ่าเราเราไม่เอามาดองไว้
บางคนจะฝากเราไว้ไม่เอาฮะ
พอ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 เยอะแล้วเยอะแยะ
เออให้ท่านไปเก็บของสารของท่านเอง
อ่า
อ่ะขอขอฝากกูด้วย
ไปถ้าใครชอบเมื่อกี้ก็ขอคอมเมนต์หน่อยว่าหมามันคุยอะไรกับที่อื่น
เออเอาผมอยากจะรู้แค่นั้นเนี่ย
อ่า มันพูดอะไร
เออ
อ่าขอแค่นี้เพราะเราก็ไม่รู้
<laughs> เดี๋ยวท่านผู้ชมจะบอกไอ้สองคนนี่มันยังไงเนี่ย
ช่องเราไม่ต้องกลัวนะสาระไม่มี
<laughs> เออ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ถ้าคนตอบมาแสดงว่าเขาก็ฟังภาษาหมารู้อีก
นี่หลอกด่าท่านผู้ชมไหม
<laughs> เออ
อ่าไปพอแล้วเดี๋ยวเราจะโดนด่าแทน
นั่นแหละ เอออ่ะสำหรับนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
โชคดีครับปลอดภัยจากน้ำท่วมเนาะ
ครับผม
สวัสดีครับ ที่อื่นเป็นโควิดป่ะ
ฮะ
เขาเขาไม่ฮิตเลยใช่ไหมโควิดเขาไม่ฮิตน้ำท่วมกันแทน
ไม่ ไม่เออน้ำท่วมแทน
อ่ะไปไป ไปสิ
<laughs> เหงื่อเข้าตาแล้วไป
ไอ้พวกนั้นมันไปกันยัง
เออเดี๋ยวมันจะมานั่งหอนตรงไหนกัน
เห็นที่อื่นนี่เป็นหอนโอ้โห
<laughs>
ทั้งเห่าทั้งหอนแล้วนะ
เออ แรกนึกว่าต้อนรับ
เปล่าอะขับไล่
ขับไล่ดิ
หมานี่กินได้ไหม
โอ้คนแถวอะไรนะแถวนู้นเขากินกันเออทางแถวอะไรสักคนบอกว่าไม่ไม่เคยอะ
กล เคยกินไหม ทอดเป็นไงบ้าง
ก็เนื้อมันแน่นๆโอ้โหไม่เคยกิน
ไม่เคยใช่ไหม
ไปเที่ยวแถวนู้นต้องหาอะไรไข่เจียวกินอ่ะ
ไม่กล้าใช่ไหม
ไม่กล้าครับ
ไม่ได้ดูถูกแต่กินไม่เป็น
เออ
แมวเราเคยกินไหม
ไม่เคยเหมือนกัน แมวเขาว่าเป็นพระเหรออะไรนะเนนเหรอเนน
อ่า เนนเนนเนน
เออเขาว่างั้น คนโบราณ
ธรรมดาเดี๋ยวใครซื้อให้ไดย่ายเขาด้วยนะ
อ่า เอาได้เลย
แถมแถมแถม
ได้เลยแถมให้เลยคลิปเอาให้คลิป
เดี๋ยวไดย่ายให้หนึ่งเม็ด
เอาหมดแปลงนี่นะ
อ๋อหมดแปลงเลยไง
เออ แต่ต้นไม้เราไม่ตัดออกนะต้นไม้ไม่ตัดเอาไว้ล่ม
แถมโปรโมชั่นพิเศษ เอาไว้ไว้ไว้รณรงค์ปลูกไว้
อ่าไปสวย อ่า
อ่ะไปไป
เอาเออไม่ปิดช่องอีกไปแล้ว
ยังยัง ไปแล้วไปแล้วแล้ว สักเลขหนึ่งไหม
สอง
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 สองมาแน่นอนเพราะสองงาน
มา เออสองครั้ง
นู่นเลยป่ะเอานู่นเลยไหม
เหล็กนู้นก็สวยนะ
สองศูนย์ศูนย์
เออ
ถูกขึ้นมาแล้วเราดังเลย
ใช่
อะไรเนี่ยพ่อน้ำโขง
น้ำโขง
อ่ามีแม่น้ำหนึ่งแล้วก็มีพ่อน้ำโขง
อ่าแล้วก็ น้ำเน่าก็มีนะ
น้ำเน่าก็มีใช่ไหม
อ่า
ใครอ่ะ
คำนั้นโอ้
น้ำโน่น้ำเน่าทั้งทั้งตลอดคลิป
มันไม่ มันไม่มา
เออไปนินทาไปไปแล้วไปแล้วสวัสดีสวัสดี
ครับ